สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันจ้าพี่น้อง มื้อนี้กะ อยู่ปลายนานะคะ มื้อนี้วุ้นสิมารีวิวอุปกรณ์ เขาเอิ้นหยังนะตี๋ เขาเอิ้นหยังนี่ ลืม
ปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำพี่น้อง เพราะว่าวุ้นกับตี๋
ใช้แบตเตอรี่
เพราะว่าวุ้นกับตี๋ใช้บัวหดเนาะ มันบ่ไหว รอฝนย้านมันตายก่อน ก็เลยจำเป็นต้องสั่งอันตัวนี้ละมา วุ้นสิมารีวิวว่าราคาส่ำนี้มันสิได้ผลอีหลีบ่ วุ้นซื้อมาสามร้อยบาท พ่วงใส่แบตเตอรี่รถนะคะ แต่ว่าสายพ่วงแบตนี่มันน้อยต้องใส่ใหม่ ดีที่เรามีสายไฟซื้อไว้ตั้งแต่ต่อไฟในเรือนเหลือ อันนี้ก็นี่เลยจ้า ต้นยางนาวุ้นปลูกได้ วุ้นปลูกมาตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะ มื้อนี้วันที่หยัง เก้าบ่ เก้ามื้อแล้วค่ะพี่น้อง แล้วฝนมันบ่มาเลย วุ้นต้องใช้หัวบัวหดเช้าแลงนะคะ สู้บ่ไหว ก็เลยคิดวางแผนนะคะ นี่ ต้องใช้บัวสองอันสองผัวเมีย ก็เลยวางแผนว่าไปซื้อไดน้อยมาจักอัน มาลองเบิ่ง แต่ว่าลงทุนหลายแล้วล่ะ ลงทุนซื้อต้นยางนานี่ เบิดเกือบสองพันนะคะ แล้วก็ลงทุนซื้ออันนี้สามร้อย สายยางก็ซื้อมาใหม่นะคะ ซื้อมามื้อนี้ละพันหนึ่งอีกพี่น้อง เบิดหลายอยู่ แต่มื้อนี้สิมารีวิวอันไดน้ำนี่แหละ ให้พี่น้องเบิ่งว่ามันดีคือเขาว่าบ่ วุ้นซื้อมาใน Shopee
สายไฟก็เฮ็ดบ้านเหลือครับ
<laughs> สายไฟบ่ได้ลงทุนน่ะเนาะ
อ่า
ที่ลงทุนก็ โอ้
ก็ลงทุนอยู่นี่เมตรละแพงคือกันนี่นี่
แพงแล้วม้วนหนึ่งซื้อมาเก้าร้อย
อืมเอามาเดินไฟอยู่บ้านมันเหลือก็เอามาใช้ประโยชน์ ถึงแม้ว่ามันสิบ่ตรงจุด
การใช้งานแต่มันก็ใช้ได้แม่นบ่
อ่า แม่นแล้ว
ตอนไปซื้อสายยางเขาเจ้าบอกว่า รุ่นนี้บ่พับจ้าพะนะ <laughs> พี่น้อง เจ้าซอยเบิ่งข่อยแหน่บ่พับพะนะ เบิ่งสภาพสายยางบ่พับว่าซั่น ม้วนปานกางเกงในข่อยถอด
ใส่ใส่มีดคัตเตอร์อยู่ไส
ยามมื้อฮะ บ่ได้เอามาลืม
เนี่ยโอ้
แล้วคือบ่เว้าล่ะ ไปไสมาไสมีแต่สตาร์ทรถท่าเรา เราสิได้หยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละ เออ มีดมีอยู่ไปเอา
เดี๋ยวมา โอ้ย
<laughs> ห่วยปานควายแท้เดี๋ยวนี้
อื่นมึงเนี่ยปัดนี่อืมเมียนะ เมียนะ
ก็ลืมว่าเจ้าของอยู่ในรถหกล้อ
ปาดม่วงกินน้ำเนี่ย
บ่ปงบ่ปาดดอกเมื่อย เจ็บคงเจ็บแข้ว
บ่มงบ่เมื่อยดอกปาด
กล้วยแหม คือเหี่ยวคือหำแท้ <laughs>
ว่าซั่น
พี่น้องกินกล้วยบ่พี่น้องเอาเฒ่ากินกล้วยจักคำพอมีแรงข้าวเที่ยงบ่ทันได้ได้กินอยู่บ่คิดอยากข้าวถิ้มข้าวถิ้มน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้เขาเจ้ามีแต่ว่าคือจ่อยคือหุ่นดีแท้บ่ดีจั่งใดผัวลักเสี่ยงไว้ก็ไปหามากินเนาะอยากลดความอ้วน <laughs> กินแล้วก็ให้ผัวติอืมระหว่างรอทำการทดสอบนะคะ ถ้ามันได้ผลจั่งใดวุ้นก็สิเว้าต่อว่ามันดี แต่เขาบ่ได้จ้างให้รีวิวดอกบ่รู้ยี่ห้อพร้อม Shopee สองร้อยกว่าบาทบ่ฮอดสามร้อยดอกแต่ว่ารวมค่าส่งมันเลยฮอดสามร้อยสองร้อยห้าสิบเก้านี่ล่ะเราต้องสตาร์ทรถบ่ตี๋
สตาร์ทอ้าว อันตัวนั้นอยู่ไส
คั่วนะ
ตัวนี้
หลังจากต่อสายไฟเสร็จนะคะ เมื่อยพี่น้องย่างไปเอาของลืมไว้อยู่พู้นอยู่เรือนพู้นย่างไปเบิ่งหนึ่งหั้นพู้นพู้นย่างไปเอาอันสายสูบเอาไปให้เขาเจ้าวัดตอนซื้อสายยางไปเอาไฟแช็กลนก่อน
ไปแช็คที่ไส
คาแต่ลากสายยางพี่น้องบ่ได้ถ่ายตอนเขาเจ้าต่อคุณค่าแต่ดึงไล่สายยางมันข้องกันเนาะตอนนี้ตีเหล็กติดเครื่องแล้วเรามาเบิ่งว่าน้ำมันสิไปบ่ทันได้มาใส่น้ำน้ำคือบ่ไหลย่างเบิ่งก่อนสายมันพับบ่ไปบ่
ไปแล้ว
ฮะ
เออ
ว่าหันเป็นหยัง
มันก็โอ้แบบสายมันยาวเนาะกด
พี่น้องพูนพูนเอาลงน้ำแล้วแล้วก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็เสียบแบตนะคะเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งว่ามันไหลฮอดไสไปแล้วโอ้ยเมื่อยพี่น้องไหลเท่าเยี่ยวหมานี่ล่ะ <laughs>
มันเลิกเด้
ไหลอยู่เราก็มาตองเอาแล้วก็หยดหดเอา
ฮะ
เราก็มาตองเอาหดเอานำอิหยังนำได้ผลอยู่พี่น้องพอบรรเทาบ่ต้องได้
อืม มันไกลเด้ มันสูงนะ มันเลิกอ่ะ เนี่ย
ราคาสองร้อยหกสิบกว่าบาทก็ได้ผลอยู่พี่น้อง แต่สิ่งที่เราต้องลงทุนเพิ่มก็คือ ได้ซื้อสายยาง อันนี้ก็ฉุกเฉินไปก่อน รอให้มันใหญ่ก่อน จักหน่อยก็บ่ได้รดแล้ว โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ถือว่าคุ้มราคานะคะ พอได้บรรเทา ไปแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ